เรื่องใหญ่ขนาดนี้กล้าปิดบังเจ๊ได้ไงวะ
มันก็เหมือนกับตอนที่เจ๊แอบคบกับคุณเอ๋อะพวกเราก็ไม่กล้าบอกไอ้ยมมันเหมือนกันน่ะ
ความวัวยังไม่ทันหายความควายก็เข้ามาแทรกแล้วนะครับ เมื่อ EP ที่แล้วน้องหมวยมาป่วนทำเอาพี่เป็นต่อกระอักกระอ่วนที่จะบอกคุณยาดาไปว่าเธอเป็นใครครับผม เมื่อน้องหมวยไปแล้ว EP นี้กลับมาด้วยตัวตึงของนักฝึกงาน BKL ครับ นั่นคือน้องแอล เด็กฝึกงานที่เคยมี something กับพี่เป็นต่อไปแล้ว แล้วเธอก็ทิ้งพี่เป็นต่อไป ไอความจำที่รักกระปิดรักเปิดของพี่เป็นต่อเนี่ยก็ยังคงเป็นอยู่อย่างนั้นแหละครับ แล้วบอกเลยว่า EP นี้น้องขุนกับแม่ปูมาปรากฏตัวครับ ก่อนไปรบกวนเพื่อนๆกดไปที่ปุ่มไลค์เบาๆ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลยครับ
โอเคค่ะ แอลเข้าใจแล้ว
สองเส้นเรื่องสำคัญคือเรื่องราวของพี่เป็นต่อที่ยังมีความจำสลับจักรวาลกันอยู่นะฮะ กับเรื่องราวของพี่ยมกับเจมินที่มีจุดพีครอเราอยู่ใน EP นี้ครับ เริ่มต้นกันที่เรื่องราวของพี่เป็นต่อที่กำลังชิวๆกินขนมอยู่ที่มินิมาร์ทซึ่งช่วงนี้ความทรงจำของพี่เป็นต่อยังคงอยู่ในจักรวาลรองอยู่นะครับ คือไม่ได้เป็นต่อในความทรงจำเก่า แต่เป็นความทรงจำที่มีคุณยาดาเป็นแฟนนั่นเอง ที่นั่นมีน้องพอใจพี่อู๊ดและพี่ก๊อฟอยู่ที่นั่นด้วย ในระหว่างที่กำลังพูดคุยกันอยู่นั้น น้องแอล อดีตสาวคนหนึ่งที่เคยฟันพี่เป็นต่อแล้วทิ้ง ใช่ครับเพื่อนๆฟังไม่ผิดครับ เป็นคนเดียวที่ฟันพี่เป็นต่อแล้วทิ้งครับ จนพี่เป็นต่อนี่ต้องมานอนเลียแผลเลยนะครับ เล่นเอาพี่เป็นต่อนี่เซอร์ไพรส์กันไปเลยในช่วงนั้นครับผม ครั้งนี้เธอกลับมาผมยาวแต่งตัวสวยกว่าเดิมเลยนะฮะ เธอกลับมาด้วยวัตถุประสงค์บางอย่างแล้วเธอเพิ่งได้รับรู้ว่าพี่เป็นต่อเนี่ยเป็นความจำเสื่อมครับผม ด้วยแผนการอันเลวร้ายของพี่อุ๊ดกับพี่ก๊อฟที่ต้องการให้น้องแอลมารื้อฟื้นความจำให้กับพี่เป็นต่อ เพราะมีความหวังว่าความทรงจำในอดีตจะรื้อฟื้น และสามารถเยียวยาโรคความจำเสื่อมของพี่เป็นต่อได้ เพราะในวันนี้คุณยาดาไม่ว่างที่จะมาอยู่กับพี่เป็นต่อ ทั้งหมดจึงใช้สถานการณ์เพื่อรื้อฟื้นความจำของพี่เป็นต่อครับ ทุกคนพากันขึ้นมาที่คอนโดพอใจพี่อู๊ดพี่ก๊อฟเริ่มพูดคุยกันว่าจะอาศัยคุณแอลให้รื้อฟื้นความจำของพี่เป็นต่อได้ยังไง แน่นอนครับความทรงจำที่น่าจดจำได้มากที่สุดก็คือ ตอนที่พี่เป็นต่อออดออดกับน้องแอลนั่นแหละครับ จึงพยายามที่จะเปิดโอกาสให้ทั้งคู่ได้อยู่ด้วยกัน เพื่อทำการออดออดกันครับ ไม่รู้ว่าเอาสมองเส้นไหนคิดนะฮะถึงเลือกใช้วิธีการนี้ แต่ในระหว่างนั้นใครจะรู้ว่าคุณยาดาได้มาเคาะประตูห้องครับผม เมื่อเปิดประตูเข้ามา เธอก็ให้เหตุผลว่าวันนี้คนไข้ที่นัดไว้เนี่ยแคนเซิลเธอ เธอจึงมาที่นี่ ตรงนี้ทำให้เรารู้ว่าคุณยาดานั้นแอบมีใจกับพี่เป็นต่ออยู่พอสมควรนะครับ เพราะจริงๆแล้วถ้าหากเธอว่างจากคนไข้คนนั้นไป เธอก็จะไปไหนก็ได้นะฮะที่ไม่ใช่คอนโดพี่เป็นต่อ แต่เธอกลับเลือกมาอยู่ที่นี่นั่นหมายความว่าเธอมีใจให้พี่เป็นต่อเอามากๆเลยล่ะครับ หลังจากที่เข้ามาก็แน่นอนฮะได้พบกับน้องแอลเข้าครับ ทุกคนก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไง ก็อยากจะเชียร์ให้คุณยาดามาคบกับพี่เป็นต่อ แต่ก็เป็นจังหวะที่น้องแอลกำลังจะได้รื้อฟื้นความทรงจำให้กับพี่เป็นต่อนั่นเองครับ แต่ตรงนั้นเป็นต่อที่เป็นความทรงจำจักรวาลรองก็ไม่สนอะไรครับ เดินเข้าหาคุณยาดาแล้วเรียกว่าที่รักทันที ก็เป็นระหว่างที่พูดคุยกันอยู่นั้น พี่เป็นต่อก็เกิดอาการปวดหัวขึ้นทันทีครับ และแน่นอนครับเกิดการสับสวิตช์ความทรงจำให้กลับมาเป็นต่อคนเดิม ซึ่งตอนนี้พี่เป็นต่อจำคุณยาดาได้แล้วนะครับ รู้ด้วยว่าเธอเข้ามาช่วยให้พี่เป็นต่อหรือฟื้นความจำได้นั่นเอง ด้วยการแกล้งเป็นแฟนของพี่เป็นต่อในเป็นต่อจักรวาลรองไปก่อนนะครับ แล้วก็อย่าลืมว่าเป็นต่อในจักรวาลหลักก็ดูมีใจให้กับคุณยาดาไปแล้วนะครับ แต่ว่าเรื่องราวมันไม่ง่ายอย่างที่คิด ตอนนี้น้องแอลอดีตที่กลับมาหลอกหลอนอีกครั้ง ก็นั่งอยู่ตรงนั้น ซึ่งน้องแอลก็เข้าใจเรื่องราวอยู่พอสมควร เพราะว่าเธอตั้งใจที่จะมารื้อฟื้นความหลังกับพี่เป็นต่อ แต่เมื่อเธอรู้ว่าพี่เป็นต่อมีคุณยาดาอยู่แล้ว เธอก็จะไม่ยุ่งอะไรด้วยนะครับ แต่คุณยาดาก็เอ่ยปากขึ้นมาว่า เราไม่ได้เป็นอะไรกัน เธอแค่มา support ในช่วงที่พี่เป็นต่อ มีความทรงจำในจักรวาลรองเท่านั้น น้องแอลถึงกับยิ้มออกมาในสีหน้าที่มีความหวังเลยละครับ จากนั้นเธอก็พูดถึงวัตถุประสงค์ของการมาของเธอทันที เธอต้องการมารื้อฟื้นความหลังกับพี่เป็นต่อ คือง่ายๆล่ะครับ เธอต้องการมาออดออดกับพี่เป็นต่อนั่นเองครับ แต่ครั้งนี้เธอบอกว่าเธอรู้สึกดีกับพี่เป็นต่อมากกว่าเมื่อก่อน เพราะหลังจากที่เธอทิ้งพี่เป็นต่อไปแล้ว จิตใจของเธอคิดถึงแต่พี่เป็นต่อมาโดยตลอด พี่เป็นต่อก็ไม่รู้จะทำยังไง ตอนนี้จิตใจก็อยากจะเริ่มต้นกับคุณยาดา กับรักที่น่าเป็นไปได้มากที่สุด แต่น้องแอลก็กลับกลายมาเป็นก้างขวางคอชิ้นใหญ่ ที่จะไม่ทำให้พี่เป็นต่อสมหวังได้ จนสุดท้ายพี่เป็นต่อจึงตัดสินใจขอคุยกับน้องแอลที่บริเวณระเบียงด้านนอกครับ พี่เป็นต่อบอกว่าเรื่องที่จะกลับมาให้เหมือนเดิมน่ะมันเป็นไปไม่ได้แล้วนะ เพราะตั้งแต่น้องแอลทิ้งไป พี่เป็นต่อก็ไม่ได้มีความรู้สึกเหล่านั้นเหมือนเดิมกับน้องแอลอีกต่อไปแล้ว น้องแอลก็พยายามอ้างเหตุผลมากมาย เพื่อให้พี่เป็นต่อกลับมาเหมือนเดิม จนสุดท้ายพี่เป็นต่อจึงบอกว่า ตอนนี้พี่รู้สึกดีกับคุณยาดาเป็นอย่างมาก จนน้องแอลนั้นเข้าใจ เธอขอจูบลาพี่เป็นต่อก่อนจากลาครับ เล่นเอาคนอื่นนี่ทำหน้าเซ่อกันไปตามๆกันเลยล่ะครับ ก่อนที่เธอจะจากไป เธอก็มาคุยกับคุณยาดาว่า คุณยาดาไม่ต้องคิดอะไรมากนะ นี่แค่เป็นจูบในฐานะพี่ชายเท่านั้น ถ้าพี่ชายจูบขนาดนี้แล้วถ้าเกิดเป็นแฟนกันจะขนาดไหนต้องไปคิดกันเอาเองนะครับ <laughs> หลังจากนั้นเธอก็จากไป ตอนนี้ก็เป็นช่วงเวลาการสานความรักให้ต่อเนื่อง ซึ่งพี่เป็นต่อพี่อู๊ดน้องพอใจ ก็ขอตัวลงไปข้างล่างครับ ให้ทั้งคู่ได้คุยกัน พี่เป็นต่อก็ได้ชวนคุณยาดาซื้อข้าว ซื้ออาหารมากินด้วยกัน ถึงแม้คุณยาดาจะรู้สึกว่าพี่น้องคู่นี้ดูเหมือนจะทำอะไรแบบไม่อ้อมค้อมเลย ตรงไปตรงมามากๆก็ตาม แต่เธอก็รู้สึกดีเป็นอย่างมาก ก็ไม่รู้นะครับว่าอดีตของพี่เป็นต่อจะกลับมาหลอกหลอนเป็นอุปสรรคในความรักของทั้งคู่อีกหรือเปล่า แต่ก็แอบเชียร์นะครับ ให้พี่เป็นต่อสมหวังได้สักที อย่าให้เหมือนกับน้องน้ำน้องข้าวผัด หรือแม้กระทั่งพี่ทิพย์นะครับ แล้วรู้สึกว่าทั้งคู่เริ่มใกล้ชิดสนิทกันมากยิ่งขึ้น เป็นเรื่องดีเป็นอย่างมากเลยละครับ ไม่รู้เพื่อนๆที่เป็นแฟนคลับซิทคอมเป็นต่อเชียร์คู่นี้กันอยู่หรือเปล่านะครับ ลองคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ครับผม
มันก็ดีแล้วแหละ ที่เราเลิกกัน ฉันก็ขอให้แก มีชีวิตที่มีความสุขกับลูกกับเมียแกก็แล้วกันนะ
อย่าขออย่างนั้นเลยเจ๊ เดี๋ยวความทุกข์มันจะตกมาอยู่ที่หนูอะ
ส่วนอีกเส้นเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องราวของจิมินกับพี่ยมอีกแล้วนะครับ เลิกกันแล้วตัดใจกันแล้ว ไม่รู้ยังกลับมาวุ่นวายอะไรกันอีกก็ไม่รู้นะฮะ ครั้งนี้พี่วอกพี่ยมพี่หมอนและสี่สาว BKL ก็มาที่บางบา ก่อนเข้าไปน้องปูเพื่อนๆจำได้ไหมครับ เมียพี่ยมคนหนึ่งที่เผลอไปมีลูกกลายเป็นน้องขุนกับพี่ยมนั่นแหละครับ เธอมาทวงตังค่าเทอมของน้องขุนที่พี่ยมสัญญาว่าจะให้พี่ยมไม่มีตังหรอกนะครับ ก็ได้แต่ยืมพี่หมอนนั่นแหละเอาให้เธอไป เรื่องราวตรงนี้กำลังชงแบบเข้มๆเลยนะครับ ว่าน้องปูนั้นโผล่มาแล้ว หลังจากที่ทุกคนเข้ามาในบางบา ระหว่างที่กำลังพูดคุยและดื่มกินกัน พี่ยมก็เอ่ยปากขึ้นมาว่าจะบอกเรื่องน้องขุนที่เป็นลูกของแกให้กับเจมิ้นฟัง สาเหตุเพราะว่าตอนนี้เลิกกันแล้ว ความลับทั้งหลายก็สามารถเปิดเผยได้แล้วแหละ ตอนนี้เราก็วุ่นวายเลยละครับ เพราะว่าพี่วอกกับพี่หมอนและสี่สาว BKL ต่างรู้มาก่อนแล้วนะครับ ว่าพี่ยมเนี่ยมีลูกแล้ว ซึ่งช่วงเวลาของการมีลูกของพี่ยมเนี่ยก็เป็นช่วงเวลาที่กำลังคบกับเจมิ้นอยู่ด้วยนะครับ ทั้งหมดที่รู้แล้วแต่ไม่ยอมบอกเจมิ้น แต่วันนี้พี่ยมกลับดันจะมาเปิดเผยเรื่องราวด้วยตัวเอง ความซวยก็จะเดินทางมาที่ทุกคน ซึ่งถ้าเจมิ้นรู้ว่าทุกคนช่วยพี่ยมปิดบังไว้แล้วก็ทุกคนก็จะซวยครับ เจมินก็จะเกลียดเอานั่นแหละครับ แล้วหลังจากที่เจมินมาถึงบางบาพี่ยมก็ได้เฉลยทันทีว่าแกมีลูกอยู่แล้ว แต่เจมินนั้นไม่เชื่อครับ คิดว่าพี่ยมน่าจะหาเรื่องมาพูดเพื่อให้เธอกลับไปคบกับพี่ยมครับ พี่ยมก็รู้อยู่แล้วว่าเจมินไม่เชื่อแน่นอน จึงโทรศัพท์เรียกน้องปูกับน้องขุนมาด้วยครับ และแน่นอนครับเมื่อมาถึงเจมินก็ยังไม่เชื่อ จนน้องปูต้องยืนยันว่านี่คือลูกพี่ยมกับเธอจริงๆ พี่หมอนพี่วอกและสี่สาวก็แซงทำเป็นตกอกตกใจกันใหญ่เลยละครับ เหมือนเพิ่งรู้กันครั้งแรก อย่างที่บอกไปนั่นแหละครับ โคตรปลอมเลยละฮะ ว่าไปดูจากบ้านที่เชียงใหม่ไปถึงกรุงเทพไกลขนาดนี้ยังรู้เลยนะครับว่าปลอม <laughs> เจมินรู้ดังนั้นถึงขั้นน้ำตาคอเบ้าเลยล่ะครับ เธอบอกว่าพี่ยมแกทำกับฉันอย่างนี้ได้ยังไง พี่ยมก็บอกว่าก็ไหนๆเราก็เลิกกันแล้ว ก็ต้องเปิดเผยความลับให้ฟัง แต่ก็อย่ามาว่ากันเลยนะ แม้กระทั่งตอนที่เจมินแอบคบคุณเอ๋ เจมินยังทำได้เลย งั้นเราเจ้ากัน เจมินก็วกกลับมาหาพี่หมอนว่าทำไมถึงช่วยปิดบังเรื่องสำคัญขนาดนี้ไว้ พี่หมอนก็เลยบอกว่าที่แกยังให้ฉันปิดบังเรื่องที่แกแอบคบกับคุณเอ๋ แกจะมาว่าฉันไม่ได้นะ หลังจากที่น้องปูพาน้องขุนออกไปจากบางบา แล้วเจมินก็ไม่มีคำพูดอะไรครับ ได้แต่มองหน้าพี่ยมแล้วก็เดินจากไป ทิ้งความสงสัยไว้ให้พี่ยมและทุกคน สรุปแล้วเจมินรู้สึกยังไงกันแน่ เส้นเรื่องนี้ยังไม่จบนะครับ น่าจะยังมีต่อไป อาจจะเป็นจุดเปลี่ยนทำให้เจมินกลับมาคบพี่ยมก็เป็นไปได้ครับผม ก็คงต้องตามลุ้นกันต่อไปครับ แล้วเพื่อนๆคิดเห็นยังไงกับเป็นต่อ EP ล่าสุดนี้ รบกวนคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็รบกวนกดไปที่ปุ่มไลค์เบาๆ อย่าลืมกด Subscribe และกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา และทั้งหมดนี้คือ SDT สวัสดีครับ
Wanna keep moving, keep my head up when I act. Head up, that's a fact. Never looking back, I'ma keep myself on track. Keep my head up, staying strong, always moving on. Feel I don't belong, tell my thoughts to move along. Push myself to be the best, die with no regrets. Live with every breath, see my message start to spread. And I had so many dreams.